สวัสดีครับ ก็มาถึงแล้วครับ ลูกสาว สถานฟ้าเกียงไกรสาสารอนนะครับ เป็นพ่อเดียวกันกับเจ้าดวงใจ ของเสียแซมโชคไปนานะครับ ตัวนี้ แม่สายเดียวกันครับ แต่ว่า คนละตัว แต่ว่าพ่อตัวเดียวกันครับ ฝากติดตามอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับ สถานฟ้า เกียงไกรสาสารอนนะครับตัวนี้ เบอร์ปีกสาม เอ สองห้าสามเจ็ดนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยมากครับรอยใหญ่ ลูกสาวขุนศึกบวกแม่ดำดือลั่นนะครับ แม่นี้เป็นแม่ วี พี แม่นะครับ คือผู้เกิดเก่งอีกหนึ่งแม่ สวยด้วยครับแม่นี้สวยด้วย ยึดปีกสาม เอ ห้าสองแปดหกครับแม่นี้ ครับให้ดูรูปทรงนะครับสรีระ ท่านไหนที่ชอบ ไอสายขุนศึกก็ สามารถสั่งจองลูกได้นะครับ
ออฟมานี่ออฟ หกสองเจ็ด เดี๋ยวกับทีมงานเดี๋ยวกัน
ไก่สวยมากครับ สมบูรณ์ครับ งาม